สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแจ่วบองหรือปลาร้าสับนะคะ เตรียมข่าตะไคร้หอมกระเทียมพริกแห้งปลาร้าใบมะกรูดให้พร้อม แล้วเราก็เอาไปหั่นให้เรียบร้อยนะคะ หั่นเสร็จแล้วก็เอามาพริกมาคั่วก่อนค่ะ เราแยกพริกคั่วต่างหากนะคะ พริกคั่วให้หอมให้ฉุนเลยค่ะ อันนี้เราก็คั่ว เอาหอมกระเทียมมาคั่วต่อนะคะ ทุกอย่างคั่วให้หมดนะคะ พอคั่วทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ทีนี้มันก็จะหอมอร่อย เราก็เอามาตำนะคะ เราตำเครื่องทุกอย่างให้ละเอียดให้หมดก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาไปตำรวมกับปลาร้านะคะ เราต้องทำเครื่องของเราให้เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราเสร็จแล้วใส่ผงนัวปรุงให้เรียบร้อยใส่มะขามเปียกหน่อยนะคะ ปรุงกับทำให้เรียบร้อยเราก็จะได้ปลาร้าสับใส่กล่องไว้กินกับผักต่างๆ แล้วก็คลุกข้าวก็ได้นะคะ แซ่บมากๆ หอมอร่อย แซ่บนัวค่ะ